สงสารท่านมากนะฮะไหนๆพูดก็ขอฝากไว้นะครับท่านที่ บอกว่ารักหลวงปู่นะฮะเป็นห่วงสุขภาพหลวงปู่ ก็ขอร้องศิษย์ลูกศิษย์ทุกท่านนะครับที่นิมนต์ท่านนะฮะ หยุดเถอะครับอยากพบนะฮะตอนท่านแข็งแรงไปพบที่วัดนะฮะกราบขอร้องนะฮะช่วงนี้ว่าอยากรักษาธาตุขันธ์ของท่านท่านอายุเป็นร้อยนะครับ100 กว่าปีเดือน12 พฤษภาเนี่ยจะเป็น101 ปีแล้ว นะครับบางท่านก็อยากผมเห็นใจผมทราบนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลอยากนิมนต์ท่านไปบ้านสักครั้งอยากนิมนต์ท่านไปงานสักครั้งนะฮะแต่พุทธาภิเษกอะไรเนี่ยไกลๆหลายจังหวัดท่านไม่ไหวแล้วครับ นะฮะก็ขอร้องศิษย์ลูกศิษย์ทุกท่านหยุดนิมนต์นะฮะตอนนี้เขาหยุด นะฮะหยุดทำกิจกรรมนะฮะหยุดเดินทางหยุดเสกนะครับ เพราะฉะนั้นการนิมนต์ท่านเดินทางไปวันหนึ่งเนี่ยนะที่ปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ยนะก็มันผ่านไปแล้วไม่เป็นไรนะแต่เห็นบอกว่ารักหลวงปู่ถ้ารักหลวงปู่ ขอกราบขอนะขอร้องทุกท่านเลยลูกศิษย์ทุกท่านเลยจะเป็นวันเกิดจะขึ้นบ้านใหม่อะไรเนี่ยครับมาหาท่านที่วัดนะฮะหรือว่าท่านอยากวันเกิดนะเอาเค้กมาที่วัดผมออกเค้กให้ก็ได้นะฮะมากราบหลวงปู่ที่วัดก็ออกเค้กให้ฟรีเลยใครวันเกิดนะไม่ต้องนิมนต์ท่านไปเพราะท่านเนี่ยอายุมากอยากให้ท่านอยู่กับเรานานๆก็ช่วยกันนะครับ ถ้าใครไม่รักหลวงปู่ก็นิมนต์หลวงปู่ไปถ้าใครรักหลวงปู่ก็อย่านิมนต์นะศิษยานุศิษย์ผมรู้นะครับว่ารักแล้วก็อยากจะเป็นสิริมงคลแต่ตอนนี้นะครับพระหนุ่มๆยังไม่ไหวเลยครับเดินทางวันหนึ่ง 3-4 จังหวัดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากกราบขอนะฮะขอลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะฮะ อาจจะไม่ถูกใจท่านแต่ก็อยากพูดวันนี้อยากพูดมากเพราะท่านเพิ่งกลับวัดก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะเที่ยวนี้เป็นไม่ใช่น้อยนะครับผมบอกก่อนเลยวันที่19เนี่ยผมเป็นคนติดต่อรถพยาบาลเนี่ยมารับที่ โรงพยาบาล อะไร ที่นครสวรรค์นะฮะ โรงพยาบาล อะไรวะอะไรสวรรค์นะลืมชื่อ
ตอนประชารัฐเหรอ
ไม่ใช่สวรรค์ประชารัฐโรงพยาบาลศรีสวรรค์นะโรงพยาบาลศรีสวรรค์ ผมอยู่ตรงนั้นนะ2 วันนะฮะจนหลวงปู่เนี่ยไข้ขึ้นแล้วก็ ไม่ดูแล้วก็ไม่ค่อยจะดีนะครับก็เลยติดต่อทางโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับนำรถมารับไปฝ่าจะรับออกจาก ศรีสวรรค์ได้เนี่ยก็รวมตี 1นะฮะมาถึงกรุงเทพก็รวมตี 3กว่าตี 4เพราะฉะนั้นนี่เลยครับ อยากจะพูดเหมือนกันเรื่องรถพยาบาลเนี่ย ที่ผมทำรถพยาบาลให้หลวงปู่แจกไปเนี่ย ผมบอกเลยนะต่อไปนี้ผมว่าจะไม่ให้แล้วนะรถพยาบาลนะ <laughs> เพราะว่าให้ไปเนี่ยครับหลวงปู่ ป่วยเที่ยวนี้นะฮะจะไปจากวัดพุทธวัดห้วยด้วนเนี่ยจะไปโรงพยาบาลยังไม่มีรถพยาบาลมารับเลยครับ ขอไปก็ต้องขอมีขั้นตอนอะไรต่ออะไรเยอะแยะทั้งที่ปู่เป็นคนให้นะฮะโรงพยาบาลเนี่ยบอกได้เลยนะโรงพยาบาลหนองบัวชุมแสง นะสวรรค์ประชารัฐนี่2 คันเลยนะครับ สวรรค์ประชารัฐเนี่ยบอกเลย2 คันเลยผมพูดเลยรถโฟล์คคันหนึ่งรถตู้โตโยต้าคันผมเป็นคนทำเอง นะแล้วก็บริจาคให้หลวงปู่บริจาครู้ไหมครับท่าน วันนี้อึดอัดและอยากพูดนะฮะ วันที่หลวงปู่จะย้ายมากรุงเทพเนี่ยรถมี ผมบอกขอแพทย์นะฮะให้นั่งกับรถตู้มา รู้ไหมครับทุกโรงพยาบาลไม่มีเลยครับ ขอไปนี่ไม่มีศรีสวรรค์ก็ไม่มี ลองคิดดูสิครับมันควรให้ไหมล่ะครับแต่ตอนจะเอาอ่ะขอหลวงปู่เมตตาสร้างให้อยากได้บุญอยากให้ชาวบ้านเนี่ย ได้ช่วยเหลือชาวบ้านได้ตึกนิติเวชสวรรค์ประชารัฐหลวงปู่ก็เป็นคนสร้าง นะครับรถพยาบาลหลวงปู่ก็เป็นคนสร้าง นะครับลองคิดดูสิครับ พอถึงเวลาวิกฤตจริงๆนะหาแพทย์เนี่ยที่จะนั่งมากับหลวงปู่กรุงเทพเนี่ยไม่มีนะครับที่นครสวรรค์ นะรถตู้ที่จะนำหลวงปู่จากวัดห้วยด้วนมาโรงพยาบาลศรีสวรรค์ไม่มีครับมารถอะไรครับมารถกู้ภัยพระอาจารย์ต้นครับ ก็ลองคิดเอาแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นหลวงปู่อายุเยอะแล้วนะครับใครเห็นด้วยก็คอมเมนต์มานะครับใครไม่เห็นด้วย ก็แล้วแต่คิดนะฮะต่างนานาจิตตังแต่ว่าด้วยผมเป็นลูกศิษย์และผมเนี่ยรักหลวงปู่จริงๆ และผมทำให้จริงๆสิ่งที่ทำที่ผ่านมาก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะ ถ้ารักหลวงปู่ก็หยุดนิมนต์ท่าน ถ้าท่านไม่รักหลวงปู่ก็ไปนิมนต์กันไม่เป็นไรไปนิมนต์กันเลยจะไปพาไปบ้านท่านจะไปเสกพระอะไรท่านก็ไปนิมนต์กันเพราะท่านอายุมากท่านพระเมตตามากใครนิมนต์ท่านรับหมด ท่านเมตตาไม่ขาดนิมนต์แม้แต่ตอนเช้าท่านยังไปบิณฑบาตทุกเช้านะครับที่กลับวัดนี่เป็นห่วงวัดนะครับเป็นห่วงชาวบ้านที่จะมาใส่บาตรแต่ท่านก็ ยังไม่ค่อยแข็งแรงก็ขอฝากไว้นะครับขอฝากไว้ผมเองเนี่ยบ้านผมไม่เคยนิมนต์หลวงปู่มาเลย วันเกิดผม2 ปีแล้วผมไม่นิมนต์วันเกิดวันสำคัญผมทำบุญบ้านผมยังไม่นิมนต์เลยเพราะผมสงสารท่านท่านยังบอกลูกศิษย์แล้วไอ้ป๋องทำไมมันไม่นิมนต์กูวะ ผมไม่นิมนต์ผมสงสารหลวงปู่นะฮะเนี่ยล่าสุดวันที่29พฤศจิกาวันเกิดผมทำบุญบ้านผมยังไม่นิมนต์เลยนี่คือเรื่องจริงนะฮะผมไม่นิมนต์หรอกเพราะผมรู้ผมสงสารหลวงปู่เพราะผมดูแลหลวงปู่เวลาหลวงปู่ป่วยเนี่ยโอ้โห น่าสงสารมากเที่ยวนี้ก็น่าสงสารนะฮะ แต่ด้วย อยู่ห้อง ICU นะครับผมไม่ได้ไปเยี่ยมเลยได้แต่ถามแพทย์แล้วก็ ถามผู้ดูแลเท่านั้นตอนนี้ท่านก็ดีขึ้นแต่อยากให้ท่านได้พักผ่อน แต่หยุดกิจกรรมนะเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะเพจวัดลงไว้นะหยุดกิจกรรม หยุดเสกพระนะฮะ หยุดอะไรกิจนิมนต์นะฮะ ก็ประกาศไปเลยหยุดกิจนิมนต์เนี่ยประกาศไปได้เลยนะฮะวัดถ้าจะรักหลวงปู่จะดูแลหลวงปู่นะครับก็ฝากไว้นะครับผู้ดูแลหรือที่วัดห้วยด้วนนะฮะ ฟังผมด้วยผมเสียงเล็กน้อยๆเสียงเดียวเนี่ยนะฮะที่ท่านลงไว้อะลงว่าไงนะ หยุดนิมนต์เดี๋ยวผมให้ดู นะฮะ หยุดเสกหยุดกิจกรรมนะฮะผมก็จะดูเหมือนกันว่ายังไงขอให้หลวงปู่แข็งแรงก่อนนี่ครับมาดูกันครับเขาลงไว้นะฮะ พวกเราช่วยกันดูด้วยลูกศิษย์ที่รักหลวงปู่ นี่ครับงดเยี่ยมนะฮะงดเยี่ยม งดเยี่ยมก็งดเยี่ยมจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าพวกกูเยี่ยมได้อีกนะครับ นี่ครับงดเยี่ยมงดกิจกรรมงดเสกนะฮะ ผมก็จะดูเหมือนกันช่วงนี้ใครจะเสกนะฮะ ผมเองผมยังไม่ไปเยี่ยมเลยอยากเยี่ยมหลวงปู่นะครับแต่ไม่ไปหรอกเพราะว่างดเยี่ยมนะฮะ งดกิจกรรมงดเสกนะฮะเดี๋ยวให้ปู่แข็งแรงแล้วถ้าปู่อนุญาตแล้วก็ถามไถ่ว่า เมื่อไหร่นะฮะเดือนมีนาเสกได้ไหมผมก็จะไปเสก แต่ช่วงนี้ไม่เสกครับเพราะว่าเห็นหลวงปู่แล้วนะครับนี่ครับ ดังนั้น ขอความอนุเคราะห์จากคณะศิษย์นุศิษย์งดเยี่ยมงดกิจกรรมงดเสกทุกกรณีแต่ยังไม่ได้งดนิมนต์นะฮะไม่ควรนิมนต์เลยตอนนี้ใครที่รักหลวงปู่นะฮะนี่เพจวัดเขาลงไว้นะครับ ดูกันชัดๆนะฮะ ช่วยกันดูนะครับถ้ารักหลวงปู่ช่วยกันดูแลคาดฐานหลวงปู่ให้อยู่กับเรานานๆ นะฮะ ก็ถ้าปฏิบัติได้จะดีมากนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านและขอบคุณเพจวัดนะฮะที่ลงไว้แบบนี้ขอให้ปฏิบัติตามนี้ก็จะเป็นเรื่องดีนะฮะจะเป็นเรื่องดีกับสุขภาพหลวงปู่ รักหลวงปู่สุดหัวใจครับฟ้าประทานพร <laughs> ครับทุกคนนะฮะวันนี้ก็ ขอพูดคุยหน่อย ใครๆก็บอกว่ารักทั้งนั้นนะแต่ว่าเวลาวิกฤตจริงๆนะฮะ ผมไม่อยากจะพูดเยอะไปกว่านี้นะ ฮะ ตั้งแต่วันแรกหลวงปู่ป่วยเลยนะครับผมจะย้ายมันยังไม่ย้ายกันเลยครับผมไม่รู้เขาคิดอะไรกันอยู่นะฮะไหนๆพูดแล้วนะ เขาคุยกับโทรศัพท์ไปทางวัดนะ มีคนที่อยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่โทรไปทางวัดคนทางวัดอีกคนหนึ่งนะเป็นป้าคนหนึ่งนะครับที่เสียงดีๆอ่ะ โอ้ยดีใจหลวงปู่ไม่ได้ย้ายหลวงปู่พ่อไม่ได้ย้ายแล้วดีใจโอ้โหแหกปากล้านวัดเลยครับ นรกนะฮะพวกนี้ พวกนรกรักหลวงปู่ไม่จริงหลวงปู่ป่วยนะต้องเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลดีๆเนี่ยนะครับไปรักษาโรงพยาบาลกรุงเทพไม่กี่วันดีขึ้นมานะครับแล้วก็ปอดติดเชื้อนะครับ ก็จะรักษากันอย่างนั้นศรีสวรรค์ไม่ใช่ไม่ดีแต่ดีแต่ผมนั่งอยู่นั่น2 วันนะฮะ แพทย์ยังไม่มีเลยครับผมจะเอาหลวงปู่เข้าโรงพยาบาลยังไม่มีแพทย์ที่จะนั่งรถแต่จ้างก็เอานะฮะเสียเงินก็เอา นะฮะไม่มีครับ นี่เลยขอบคุณมากครับที่เป็นเสียงหนึ่งนะครับถ้ารักหลวงปู่นะครับ ก็หยุดนิมนต์นะหยุดปฏิบัติแบบ เอาแต่ใจพวกกูไม่ใช่พวกมึงพวกกูอย่างนี้ไม่ได้นะฮะผมอึดอัดมานานแล้ววันนี้หลวงปู่ดีขึ้นแล้วนะอยากพูดนะฟังผมด้วย นะฮะผมไม่ได้เอาประโยชน์นะ ผมไม่เคยเอาเงินวัดบาทหนึ่งก็ไม่เคยเอานะฮะเงินหลวงปู่บาทหนึ่งผมก็ไม่เคยเอา นะมีแต่ไปทำให้ไปดูได้เลยเจริญพรกลางก็สร้างพระองค์ใหญ่ที่ยืนหน้าวัด30 ล้านนะครับ โรงพยาบาลนะครับก็ตามดำริหลวงปู่หมดทำให้หมดนี่ไงโรงพยาบาลศรีสวรรค์ตึกนิติเวชนั่นก็ทำ12 ล้านรถตู้อีกคันหนึ่ง8 ล้าน แต่เวลาวันที่จะมากรุงเทพเนี่ยนะแม่มันน่าน้อยใจนะฮะไม่ต้องมาขออีกแล้วนะครับรถพยาบาลนะครับไปขอที่อื่นนะผมไม่ให้แล้วผมจะทำอย่างอื่นนะฮะ ทำโรงเรียนทำ โรงพยาบาลเนี่ยโอ้โหทำประโยชน์ให้เยอะมากแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้พูดจริงๆเลยนะนี่เกิดขึ้นกับผมเลยนะเกิดหลวงปู่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมต้องไปคุยอีกเยอะเลยทำไมถึงไม่ให้ต้องมีเหตุผลอธิบายให้หลวงปู่ฟัง แต่หลวงปู่นะเมตตานะครับใครขอก็ให้ คนเนี่ยแบบเอาแต่แบบเอาแต่ใจเอาแต่ประโยชน์เนี่ยไม่ได้นะฮะผมก็งงนะฮะทำไมวันแรกนะครับหลวงปู่ป่วยเนี่ยเข้าโรงพยาบาล17นะฮะ วันที่16กลางคืน วันที่17เนี่ยผมอยู่นู่นแล้วเพราะว่าต้องไปยกช่อฟ้าวัดอะไรอ่ะที่กำแพงเพชรนะฮะผมก็ไปเป็นตัวแทนนะครับเพราะเขาจัดงานแล้วก็ไปเป็นแทนหลวงปู่ยกช่อฟ้า แล้วก็คุณเอพุทธศิลป์ไปด้วยกันคุณเอก็เตรียมเงินถวายให้แก่วัด อะไรวะ วัดอะไรกำแพงเพชรนะฮะที่ยกช่อฟ้าไปเมื่อวันที่17ตอนเช้า นะครับ พอวันที่17ตอนเช้าวันที่18หลวงปู่เข้าโรงพยาบาลผมก็มาที่โรงพยาบาลศรีสวรรค์มานั่งอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปเยี่ยมหรอกครับเขาไม่ให้เยี่ยมก็นั่งจนมืด มืดแล้วก็ดูว่าพี่โยสวัสดีครับเฮียโยก็ไปด้วยวันที่18เนี่ยจนนั่งจนมืดจนเฮียโยก็จะกลับกรุงเทพนะฮะเอากลับผมก็นอนอีกคืนเสื้อผ้าผมก็หมดแล้วผมก็ใส่ชุดเก่าอีกคืนนึงด้วยความเป็นห่วงหลวงปู่ นะฮะ ก็อยู่จนวันที่19นะฮะ19ก็เอายังไงหลวงปู่ก็ ตอนเช้าดีครับคุยกับผมดีวิดีโอคอลกินข้าวได้อะไรได้พอตกเพลนะฮะท่านไข้ขึ้น ท่านไข้ขึ้นก็ เอายังไงก็ดีนะครับ ก็ปรึกษากันว่า ต้องหาคนมาช่วยพูดเพราะหลวงปู่เองท่านก็ไม่อยากเข้ากรุงเทพนะฮะ พวกเรารักหลวงปู่ใช่ครับเฮียโยรักทุกคนผมเห็นใจทุกคนแต่ว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเสร็จแล้วนี่เล่าให้ฟังไหนๆจะเล่าให้ฟังวันนี้ใครฟังเลยเรื่องจริงทั้งนั้นที่เกิดขึ้นนะฮะ จะเล่าตั้งแต่แรกพยาบาลมาบอกเลยนะครับมาบอกคุณเอพุทธศิลป์มีพยานนะฮะคุณเอพุทธศิลป์เนี่ย พยาบาลมาบอกว่าเขาไม่ย้ายหลวงปู่ คนดูแลไม่ย้ายนะสองคนไปบอกนะฮะแล้วเขาก็ยังปฏิเสธว่าเขาไม่ได้พูดกัน อันนี้นะครับผมบอกเลยฉันเลวนะฮะฉันเลวใครพูดอะไรก็ได้อย่างนั้นใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ผมอยู่ตรงนั้น2 คืนนะฮะ อีกคืนที่19ใส่ชุดอีกชุดหนึ่งเพราะชุดหมดแล้ว นั่งรอหลวงปู่ จนพระเอมาต้องให้พระเอไปช่วยพูดกับหลวงปู่ว่าย้ายเข้ากรุงเทพหลวงปู่ไม่ไหวแล้วหลวงปู่ไปก็ไปนะฮะ คนที่อยู่ใกล้ชิดทั้งหมดรู้เหตุการณ์หมดนะฮะ ก็ตกลงไปผมก็นั่งรอจน6 โมง ไม่มีรถไม่ได้สั่งรถลาอะไรจะย้ายจะทำยังไงกันก็ไม่ทำ ผลสุดท้ายโรงพยาบาลผมก็โวยขึ้นมาโรงพยาบาลก็วิ่งมาเราดิวกับโรงพยาบาลกรุงเทพได้เอางั้นดิวเลยครับดิวเลย ตกลงก็ดิวนะฮะตกลงดิวกับโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพก็โทรมา ตอนประมาณสัก2 ทุ่ม นะครับจนไม่ไหวแล้วผมก็ไม่ไหวหลวงปู่ก็ไข้ขึ้นหัวใจเต้นผิดจังหวะจะไปยังไงก็ไม่ได้จะไปเช้าก็ไม่ได้เช้าจะเอาฮอมารับ8 โมงเช้าก็เสี่ยง ตอนนี้อยู่ก็ไม่ดีไปก็อันตรายนะวันนั้นนะเวลานั้นนะครับ ตกลงกับโรงพยาบาลกรุงเทพบอกให้โอนเงิน เพื่อจะปล่อยรถมารับหลวงปู่ผมก็ยินดีนะฮะผมโอนเงินผมมีสลิปนะครับผมเป็นคนโอนเงินไปโรงพยาบาลกรุงเทพจำนวน 200,000 บาทนะฮะ200,000 บาทที่เล่าให้ฟังเสร็จแล้วรถออกมาถึงโรงพยาบาลศรีสวรรค์วันที่19ประมาณ ตี 1ครับได้หลวงปู่ได้ขึ้นรถเข้ากรุงเทพ แล้วบัดนี้หลวงปู่ได้ปลอดภัยนะฮะดีขึ้นนะครับกลับวัดแล้วอันนี้ก็ขอ นะครับให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองนะครับผู้ที่คิดดีที่หวังดีกับหลวงปู่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมไม่ได้หวังสิ่งใด ผมต้องการทำถวายหลวงปู่ ทุกอย่างไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ ที่ผ่านมาอึดอัดมากนะครับคนที่อยู่กับผมเนี่ยนั่งอยู่กับผมเป็น10 คนมีพี่เกิดนครสวรรค์มีเฮียโยนะฮะมี เอพุทธศิลป์แล้วก็ทีมงานนี่นั่งอยู่กันหมดนะฮะอาการหลวงพ่อตอนนี้ดีขึ้นครับ รับรองครับเพราะว่าการทำงานทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมทำเพื่อเป็นกุศลแล้วก็คุยกับหลวงปู่ว่าหลวงปู่อยากทำกุศลอะไรเราก็ทำตามดำริแต่ตอนนี้ สุขภาพท่านไม่ค่อยดีก็จึงพูดให้ฟังแล้วก็เมตตาหน่อยนะครับถ้ารักหลวงปู่ก็หยุดนิมนต์กันนะครับอยากเยี่ยมถ้าเยี่ยมได้ไปเยี่ยมที่วัดนะฮะถ้าทำได้ไปทำที่วัดนะฮะแล้วสิ่งที่ผมทำมาเนี่ยให้เห็นหมดนะฮะไม่ได้หวัง ไม่ต้องชมไม่ต้องหวังความดีอะไรทั้งสิ้นพอผมได้ทำผมมีความสุขผมมีปลื้มปิติที่ น้ำตาหลวงปู่ไหลทุกครั้งเนี่ย คุณลองคิดสิผม มันตื้นตันนะฮะเสียงที่มันก้องอยู่ในหู นะครับว่า มึงไม่ทำใครจะทำให้กู คิดดู ไม่เคยไปยุ่งเลย ทีมงานทุกทีมงานที่สร้างวัตถุมงคลถวายทุกทีมงาน ถวายให้กับวัดผมไม่ได้คนเก็บเงินนะเขามีคนเก็บนะที่วัดอะไปเช็คเอาใครเก็บเงินไปไหนไปสืบเอาเลยนะฮะทีมหนึ่งนะ มี200,000 300,000 500,000 ล้านหนึ่งก็มีผมดูบัญชีอ่ะนั่นแหละไปดูเลยนะครับใครถามผมผมตอบไม่ได้จริงๆนะผมตอบไม่ได้เลยเพราะว่า มันเป็นเรื่องของทางวัด ผมไม่เคยเข้าไปยุ่งนะฮะวันนี้พูดเลยให้รู้ว่าทางวัดไม่เคยไปยุ่ง นิมนต์ก็ไม่เคยนิมนต์หลวงปู่มาบ้าน บางคน เห็นผมเป็นลูกศิษย์ผมน่าจะมีสิทธิ์อะไรอ่ะเฮียโยนี่ก็จะรู้ดีจะเข้าไปบางครั้งนะยังยากเลยครับ <laughs> ต้องหลวงปู่อยู่ไหมนะครับอยากเข้าไปพอผมไปหลวงปู่ไม่อยากให้กลับนั่งคุยกัน แย่ล้อกันมีความสุขครับ ให้ได้ทำนะฮะ เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะเข้าใจผิดแล้วทีมสร้างบางทีมนะครับทุกทีมนะครับ ขอขอบพระคุณทีมสร้างพระทุกทีมนะครับที่มาร่วมสร้างความเจริญให้แก่วัดห้วยด้วนแล้วก็ร่วมถวายเงินให้กับหลวงปู่จะเป็น 50,000 จะไป 20,000 30,000 100,000 200,000 500,000 ล้านมากน้อยตามแต่วัตถุประสงค์ที่ท่านคุยกันไว้นะครับ ผมบอกเลยนะท่านน่ะทุกท่านเนี่ยได้บุญหมดอะที่ท่านสร้างพระเนี่ย ท่านทำบุญนะหลวงปู่ก็เอาทำบุญหมดท่านบอกท่านไม่เก็บเงินเงินคืออสรพิษร้ายนะฮะส่วนที่เงินตกหล่นนะครับที่ อยู่ใต้ดินมั่งหายไปไหนมั่งไปอยู่ไหนมั่งไปเอาก็ไปอยู่นะเป็นกรรมของคนแล้วกันใครกินเงินวัดผมว่ามันเป็นเปรตนะครับ นะฮะเปรตเป็นพวกนรกส่งมาเกิดนะครับแล้วก็นะฮะ ไม่เจริญหรอกครับบาปครับ นะฮะหาเอาเองดีกว่าครับอยากได้ทำเอาหาเอานะฮะ หาเอานะฮะเงินวัดผมไม่เคยเห็นใครมีความเจริญมีอันเป็นไปหมดนะฮะ มีอันเป็นไปหมดไม่ได้สาปแช่งนะ เท่าที่เห็นมานะครับ นะฮะ ร่ำรวยกันเหลือเกินนะฮะ ใส่ทองเส้นใหญ่ซื้อรถป้ายแดง สบาย ทำอะไรครับ ดูแลหลวงปู่ มีเงิน <laughs> ไปคิดกันเอานะฮะนี่ผมพูดให้คิดเฉยๆทุกท่านเนี่ยไปเนี่ยด้วยความศรัทธา ด้วยความศรัทธาวัดศรัทธาหลวงปู่ที่ท่านเมตตาจึงยอมสละ ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์จะเป็น100 50 20เคาะหัวมานะครับ ก็อยู่กับหลวงปู่เพราะเราถือว่าทำบุญจะไปไหนช่างมันนะฮะคนที่เอาไปทางอื่นมันก็จะมีอันเป็นไปนะฮะเพราะเราอธิษฐานไปแล้ว แรงอธิษฐานของทุกท่านเนี่ยเป็นร้อยพันหมื่นพันคนเนี่ยเป็นแสนคนเนี่ยลองคิดดูเหอะ พ่อจ๋าแม่จ๋าหิวข้าว ครับ พี่ป๋องพูดถูกขอบคุณมากครับอุ้ยเฟิร์นนะครับคุณซาลาเปาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์วันนี้พูดแล้วมันก็ มันขึ้นรายละเอียดมันอีกเยอะรายละเอียดอีกเยอะรอดูกันรอดูกันนะครับรอดูกันชัดๆนะเร็วๆนี้ชัดๆนะผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรนะ แล้วก็ไม่ได้อยากไปยุ่งเลยในวัดไม่อยากไปยุ่งไปก็ไปทำให้หลวงปู่กันนะฮะไปเสกได้เท่าไหร่วันนั้นวันเสก นะฮะ ประมูลวัตถุมงคลได้เท่าไหร่ถวายหลวงปู่หมดทุกครั้งอ่ะ วันนั้นผมไปเทนำเลิกอ่ะฮะเนื้อนวะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์รูปหล่อแล้วก็หล่อฉลุ องค์ละ 2,000 บาทถวายหลวงปู่ทั้งหมดผมไม่ได้เอากลับเลย พระผมยังไม่มีเลย นะฮะเพราะจำหน่ายเท่าไหร่ให้หลวงปู่หมดพระเรายังไม่มีเลยเราต้องมาซื้อนะครับคู่ละ 15,000 ซื้อคุณเป็นต่ออ่ะคุณต่อสายตรงป๋องสุพรรณนะไปถามเลยนะ ผมซื้อมาคู่ 15,000 ซื้อมา2คู่ยังอยู่ในตู้นี่เลยเก็บไว้เนี่ยผมสร้างเองแท้ๆนะครับ นี่พูดให้ฟังคือเราบริสุทธิ์ใจทำอะไรมันก็ดีกับเราส่งเสริมหนุนนำให้เราคิดดีทำดีพูดจริงทำจริงนะได้จริง มันได้ทางอื่นครับ ผมไม่ต้องมาได้ทางสร้างพระหรอกครับผมได้ทางอื่นนะผมมีทางได้ของผมนะฮะนี่ก็ด้วยความเมตตาของ ทุกท่านจะเป็นศูนย์จองสะพานบุญที่ร่วมบุญกับผมมาเนี่ย ที่นำพระเครื่องกันไปเนี่ยที่เอาไปประมูลเอาไปออนไลน์ขายตามออนไลน์กันเนี่ยนะครับจำหน่ายจ่ายแจกนะ ทุกคนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเพราะเราได้ร่วมบุญกันขออนุโมทนาในการสร้างโรงพยาบาลหนองบัวโรงพยาบาลไผ่สาลีโรงพยาบาลสวรรค์ประชารัฐและก็สร้างรถพยาบาลสร้างโรงเรียนวัดโคกเดื่อเสร็จแล้วแล้วก็โบสถ์ที่วัดโคกเดื่อแล้วก็โบสถ์ที่โพนกวาวนะครับยโสธรแล้วก็โบสถ์ที่ศรีสะเกษผมจะใส่ชื่อหลวงปู่ทั้งหมดนะฮะใส่ชื่อหลวงปู่ ไปดูที่วัดนะครับที่วัดที่มีความเจริญมาเพราะการสร้างพระนะครับคุณเอพุทธศิลป์สร้างเจริญพรบนนะครับเจริญพรบนสร้างศาลา100 ปีนะครับ ส่วนสิ่งที่ผมสร้างเจริญพรกลางก็คือพระใหญ่ องค์ใหญ่หน้าวัดไม่ใช่ดำริของผมเป็นดำริของคนอื่นทีมสร้างอื่นที่จะสร้างพระใหญ่ถวายหลวงปู่ผลสุดท้ายทำไม่ได้ วันนี้พูดแล้วพูดให้ฟังทำไม่ได้ครับ ผมถามหลวงปู่แล้วใครจะสร้าง หลวงปู่เขาชี้มาที่ผม เองนั่นแหละก็เลยต้องสร้างเจริญพรกลางเนี่ยพระองค์ใหญ่นะพิสิทธิ์เป็นคนดำเนินการจำหน่ายจ่ายเงินนะฮะประมาณ30 ล้านนะฮะทั้งหมดเลยทั้งอาคารแล้วก็ทั้งพระใหญ่ก็สำเร็จไปแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้พูดมาเอาคุณงามความดีนะพูดให้เห็นว่าที่ได้ทำนะฮะ ที่ได้ทำ ยังไม่อยากพูดล่าสุดเรื่องเจดีย์ นะ เดี๋ยวก่อนให้ผมเสร็จ วัตถุมงคลผมเสร็จหมดก่อนเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกเยอะนะฮะความเป็นมาอีกเยอะ นะครับความเป็นมาอีกเยอะ ได้อยู่ดูแลหลวงปู่ใกล้ๆแทนที่จะได้บุญไม่น่าทำกับหลวงปู่ถูกต้องครับคิดกันเอานะคิดกันเอา ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น นี่ผ่านมาแล้วก็ดีแล้วนะถ้าครั้งต่อไปเนี่ยอยากจะไม่ให้หลวงปู่ป่วยแบบนี้อีกแล้วครั้งนี้หนัก ที่เห็นมาทุกครั้งทุกครั้งครั้งนี้หนัก
ใช่ช่วงนี้ก็ต้องฝากก่อน อันนี้ของทางเพจที่นี่เลยครับพระราชสำนัก สำนักพระราช ฝาก
สำนักของพระราชมงคลวัชราจารย์สำนักงานนะฮะ
มีตามเพจ
ตามเพจนะเขาลงไว้อย่างนี้นะครับ
เยอะเลย ใช่
เนี่ย
ช่วงนี้ก็
งดเยี่ยมงดกิจกรรมงดเสกนะฮะอันนี้ก็คือ ทีมแพทย์ผู้ให้การรักษาขอให้หลวงปู่พักนะฮะ เพื่อฟื้นฟูร่างกายในช่วงนี้ก่อนจึง ของดเยี่ยมเป็นการชั่วคราวเดี๋ยวถ้าท่านแข็งแรงนะครับทางเพจวัดก็จะแจ้งจะเข้าไปนะฮะ ท่านเมตตานะฮะเนี่ยดูความเมตตาของท่านเห็นแล้วแบบน้ำตาจะไหลครับ นี่พูดจริงๆคิดถึงนะฮะแต่ช่วงนี้งดเยี่ยมผมไม่ไป นะฮะ ถ้าพูดคุยก็จะฝาก นะฮะลูกศิษย์ไปว่าคิดถึงเฉยๆอยากเจอก็ต้องอดใจนะฮะนี่งดเยี่ยมงดกิจกรรมงดเสกแล้วดูนะครับว่างดเสกจริงไหม งดเยี่ยมจริงไหม งดกิจกรรมจริงไหมผู้ดูแลนะครับ ที่ปฏิบัติที่ผ่านมาที่พูดไม่เคยทำได้กันเลยนะครับ นี่งดเสกแล้วเดี๋ยวดูนะผมดูอาการแล้วน่าจะมีเสกนะ <laughs> เห็นขนพระกันขึ้นเป็นศาลา100 ปีแล้วรอแล้วนะครับทีมงาน วัดสร้างนะครับ
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆให้หลวงพ่อแข็งแรงก่อนนะครับค่อยเสกพักก่อนก็ได้เสกเมื่อไหร่ก็ได้
<laughs> พักก่อน
เสกมาก็ยังขายไม่ได้หรอกถ้าพระสวยๆก็ขายได้นะครับพระไม่สวยก็ขายไม่ได้หรอก <laughs> ชีวิตเนาะชีวิตเอาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมฝากวัดพุทธไทยสวรรค์ <laughs> ท้าวเวสสุวรรณ
เป็นเรื่องก่อน
เป็นเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้า